เพื่อยืนยันคุณภาพและมาตรฐานการประกอบรถบรรทุกโฟตอนในประเทศไทย เราลองมาฟังเสียงจากลูกค้าของโฟตอนกันดูสิว่า พวกเขาประทับใจอะไรในรถบรรทุกโฟตอน
เริ่มต้น เลยจากเหมืองแร่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เหมืองดีบุกนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ได้มาทำเหมืองพลอย ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้เริ่มใช้รถ10 ล้อมาตลอดนะฮะ แล้วต่อมาก็ได้มาทำงานก่อสร้างทางภาคเหนือ คือเป็นคลองส่งน้ำไฟฟ้าแล้วก็เขื่อนแควน้อยอะไรเนี่ยฮะ แล้วต่อมาก็จะได้มาทำ เหมืองถ่านหินที่จังหวัดลำปาง ให้กับปูนซีเมนต์ กับลานาลิกไนท์ประมาณเกือบ20 ปีแล้วที่จังหวัดลำปาง แล้วก็ ตอนหลัง ทางโฟตอน ได้เอารถโฟตอนมาทดลองที่เหมืองในจังหวัดลำปางเห็นแล้วว่ากำลังดีอะไรดีก็เคยลองขึ้นไปขับแล้วก็เป็นรถที่ดีมากทางโฟตอนก็ได้ติดต่อกันคุยกันว่าให้เราเป็นผู้แทนจำหน่าย เราก็ยินดีตอบรับเพราะเป็นรถที่ดีลูกค้าที่เริ่มขายไปก็พึงพอใจในรถซึ่งเป็นรถที่มีคุณภาพที่ผมเลือกรถโฟตอน เพราะคุณภาพดีประกอบในประเทศไทย และที่สำคัญราคาไม่แพง ได้ขายให้กับลูกค้าไปจำนวนหลายคัน ลูกค้าได้ใช้แล้วก็พึงพอใจมีการสั่งจองเพิ่มขึ้น 1 เครื่องยนต์แรงม้าสูงมากแล้วก็มีโหมดการใช้งาน หลากหลายซึ่งลูกค้าพึงพอใจมาก เหตุผลที่เราเลือกโฟตอนเพราะ ศูนย์บริการที่มาตรฐานมีทั่วประเทศ แล้วก็อะไหล่ราคาไม่แพง แล้วก็มีรถโมบาย เคลื่อนที่ไปทั่วประเทศแม้แต่แนวชายแดนผมมั่นใจโมบายเซอร์วิสเพราะมีรถโมบายบริการได้ 24 ชั่วโมงผมมั่นใจสินค้า โฟตอนเพราะเป็นรถที่ดีและราคาไม่แพง ผมพร้อมที่จะก้าวไปกับโฟตอนครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันแล้วว่าโฟตอนพร้อมทำงานหนักและจะก้าวเดินไปข้างหน้ากับคุณแน่นอน โฟตอน work harder for you.